ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน 2568 นะคะ จะเป็นอย่างไรมาดูกันเลยนะคะ วันที่ 9 แล้วนะคะ เร็วมากนะคะ จะสิ้นปีแล้วนะคะ Eight of Wands คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ใครที่สมัครงานไว้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวนะคะ ได้รับใครที่รอคอยข่าวนะคะ คุณจะได้รับข่าว ได้รับการติดต่อสื่อสารนะคะ Eight of Pentacles ในเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงาน ใครที่ขยันทำงานทำมาหากินนะคะ การเงินจะพุ่งมาหาคุณเลยนะคะ เงินจะพุ่งมาหาคุณเลยนะคะ ความร่ำรวยเงินทองกำไรนะคะ เงินทองนะคะ ไหลมาเทมามาหาคุณเลยนะคะ ขอให้คุณขยันหมั่นเพียรนะคะ คุณก็จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี